ธรรมชาตินั้นโหดร้ายเสมอ เป็นคำบรรยายให้เห็นถึงภาพการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลก แม้ว่าการต่อสู้กันเองของสัตว์หรือแม้แต่การถูกล่าเหยื่อจากนักล่าที่โหดเหี้ยม จะเป็นสาเหตุหลักการตายของสิ่งมีชีวิต แต่บางครั้งธรรมชาตินั้นโหดร้ายยิ่งกว่า การฆ่าโดยไม่ต้องใช้เขี้ยวเล็บ แต่เป็นการสร้างกับดักที่สามารถสังหารสิ่งมีชีวิตได้ง่ายๆ การสังหารโดยธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีต และเป็นหนึ่งในสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในยุคน้ำแข็งเมื่อราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปี ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อน สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เช่นหมี แมมมอธ วอมแบตยักษ์ แรดขน สล็อตยักษ์ และสัตว์นักล่าแห่งยุคน้ำแข็งอย่างเสือเขี้ยวดาบ ล้วนแต่ติดกับดักสังหารทางธรรมชาตินี้ ภัยคุกคามอันตรายที่ยากจะหลีกเลี่ยง กับดักสังหารที่เหยื่อไม่ทันระวังตัวน้ำมันดิบเป็นน้ำมันที่เหนียวที่สุดที่อยู่ทั่วทุกที่ในอเมริกา และจัดการเหยื่อมามากมายนับไม่ถ้วน บ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในรันโชราเบ มันคือแหล่งฟอสซิลของสัตว์ขนาดใหญ่นับหมื่นชนิด สัตว์ใหญ่อย่างแมมมอธโคลัมเบียน เสือเขี้ยวดาบ ช้างมัสทอดอน ยังมาจบชีวิตในทุ่งลาเบแห่งนี้ บ่อน้ำมันลาเบยังอุดมไปด้วยความหลากหลายของซากสัตว์ ทั้งสิงโตอเมริกันสุดยอดนักล่าแห่งทวีป ซากแมมมอธโคลัมเบียน สิบแปด ตัว หมาป่ากว่า สองพัน ตัว ไบซัน เสือเขี้ยวดาบ ทั้งหมดถูกค้นพบที่นี่ซึ่งมีซากนักล่าอัดแน่นอยู่เต็มไปหมด อันตรายที่ผิดปกติของบ่อลาเบแห่งนี้ มันคือกับดักสังหารอย่างสมบูรณ์แบบที่ไม่ว่าเหยื่อจะเล็กหรือใหญ่ อาจตกหลุมพรางเข้าได้ง่ายๆ ซากของเหล่าสัตว์กินพืชเป็นตัวล่อชั้นดี ให้นักล่าอย่างหมาป่าและเสือเขี้ยวดาบมาติดกับดักมรณะนี้ และกลายเป็นสุสานของสัตว์ดึกดำบรรพ์ในช่วงยุคน้ำแข็ง จนมาถึงยุคปัจจุบัน กับดักสังหารทางธรรมชาติก็ยังคงทำหน้าที่ของมัน ในประเทศออสเตรเลีย เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของจระเข้ยักษ์น้ำเค็มจำนวนมาก ในปีคศสองพันสิบห้า บริเวณแหลมในลำห้วยของแหลมเคปยอร์ก จระเข้น้ำเค็มขนาดความยาว สี่จุดหนึ่ง เมตร ได้ติดอยู่ในหลุมโคลนขนาดใหญ่ และมันไม่สามารถออกจากหลุมนี้ได้ สาเหตุเกิดจากฤดูกาลที่แห้งแล้ง มันจึงพยายามข้ามลำห้วยเดินทางไปทางใต้ เป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อค้นหาแหล่งน้ำและอาหาร แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและน้ำหนักที่มาก ทำให้มันติดอยู่ในหลุมโคลนที่เปรียบเสมือนกับดักทางธรรมชาติ ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่อุทยานได้มาพบมัน จึงได้ตรวจดูว่าจะสามารถย้ายศพของมันได้อย่างไร แต่กลับพบว่ามันยังมีชีวิตอยู่โชคดีที่สิ่งมีชีวิตที่ติดกับดักสังหารนี้เป็นจระเข้สัตว์ที่สามารถเอาชีวิตรอดจากยุคดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่ามันจะจมอยู่ในโคลนจนมองเห็นได้เพียงดวงตาแต่เมื่อยามคับขันมันสามารถปรับตัวให้อยู่ในโหมดประหยัดพลังงานได้ด้วยการนอนนิ่งๆเคลื่อนไหวช้าลงเพื่อลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลงและเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อว่าโหมดประหยัดพลังงานนี้สามารถทำให้มันมีชีวิตอยู่รอดได้นานถึงสามปีแต่ไม่ต้องรอนานถึงขนาดนั้นเพราะหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนฝนที่ตกลงมาทำให้มีปริมาณน้ำที่มากพอที่จะช่วยให้มันหลุดออกจากหลุมนี้ได้แต่ถ้าสัตว์ที่มาติดกับดักนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อึดถึกทนอย่างจระเข้ล่ะมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากต้องสังเวยให้กับดักสังหารนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างช้างเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่เพราะน้ำใจของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมโลกเดียวกันที่ช่วยให้มันรอดชีวิตมาได้ ในช่วงฤดูกาลที่หนาวเย็นนกต้องทำให้ทั่วทั้งร่างกายอบอุ่นเพื่อความอยู่รอดร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยขนที่อบอุ่นนั้นสามารถทนต่ออากาศหนาวได้มีเพียงส่วนขาเท่านั้นที่ไม่มีขนปกคลุมนกหลายชนิดมีวิธีการที่ทำให้ขาของมันได้รับความอบอุ่นโดยใช้วิธีดึงขาให้เข้ามาใกล้ตัวเพื่อให้ขนและร่างกายที่อบอุ่นปกคลุมขาและเท้าของมันแต่นกที่มีขาที่ยาวพวกมันจะใช้การสูบฉีดของเลือดส่งไปที่เท้าให้ได้รับความอบอุ่นแต่ธรรมชาติที่โหดร้ายได้สร้างกับดักสังหารขึ้นโดยที่มันไม่รู้ตัวฤดูหนาวในปีคศสองพันสิบเก้าที่ทะเลสาบกรีกคาสโตเลียนนกจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต้องติดกับดักสังหารนี้พวกมันหาอาหารและหลบหนีจากความหนาวเย็นอยู่ในทะเลสาบเพียงเวลาช่วงข้ามคืนที่นกกำลังหลับไหลความหนาวเย็นทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็วนกเหล่านี้ต้องติดอยู่กับดักสังหารตามธรรมชาติพวกมันต้องเสี่ยงกับการขาดอาหารและแข็งตายแน่ๆถ้ามันไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้นิกรอสได้ช่วยชีวิตนกขนาดใหญ่เช่นหงส์นกกระทุงและนกกระสาได้ถึงสิบเจ็ดตัวซึ่งถ้าพวกนกเหล่านี้ตายมันจะส่งต่อความตายไปยังสัตว์นักล่าชนิดอื่นๆที่ต้องการมากินซากนกเหล่านี้เป็นอาหารเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในยุคดึกดำบรรพ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแม่น้ำดานูของประเทศเยอรมันสุนัขจิ้งจอกที่ต้องการข้ามแม่น้ำแห่งนี้แต่พลัดตกลงไปต้องกลายเป็นน้ำแข็งในเวลาเพียงไม่นานและมีสัตว์จำนวนมากที่ต้องตายจากกับดักสังหารที่หนาวเย็นนี้ นกฟลาเมงโกเป็นหนึ่งในนกที่มีสีสันสวยงาม พวกมันสามารถเดินทางได้ไกลหลายพันกิโลเพื่อหาแหล่งอาหารและผสมพันธุ์ เมื่อมันเดินทางไปที่ใด สถานที่แห่งนั้นจะกลายเป็นสถานที่ที่สวยงามด้วยขนสีชมพูของมัน ณ ทะเลสาบเกลือที่กว้างใหญ่ในแอฟริกา พวกมันได้เดินทางมาที่นี่เพื่อผสมพันธุ์ สถานที่ที่เต็มไปด้วยเกลือและห่างไกลจากนักล่า ที่แห้งแล้งจากการที่ฝนตกไม่ทั่วถึง แต่เมื่อฝนตกลงมามันจะกลายเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสาหร่ายที่เป็นอาหารของนกฟลามิงโก พวกมันสร้างรังด้วยการวางไข่บนกองดินที่สร้างขึ้นแต่ด้วยสถานที่แห่งนี้ไม่มีต้นไม้ช่วยบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์เพียงไม่นานน้ำที่เกิดจากฝนจะแห้งเหือดกลายเป็นทะเลเกลือที่กว้างใหญ่ลูกนกที่ถือกำเนิดนับพันตัวต้องเดินทางกว่าห้าสิบกิโลเมตรเพื่อหาแหล่งน้ำจืดแต่ลูกนกแรกเกิดพวกมันยังไม่สามารถบินได้จึงต้องเดินทางด้วยเท้าโดยมีผู้ใหญ่คอยนำทางและกับดักสังหารตามธรรมชาติก็เริ่มทำงานการเดินทางที่ต้องใช้ระยะเวลาเป็นวันๆเกลือที่เกาะตัวกันเป็นผลึกเริ่มเกาะขาของลูกนกน้ำหนักที่มากขึ้นทำให้มันเริ่มเดินลำบากและเดินตามไม่ทันฝูงของมันกับดักสังหารที่ทำให้มันสิ้นสุดการเดินทางเพียงเท่านี้แต่เราหวังว่าหลังจากที่ทีมงานถ่ายทำสารคดีชุดนี้ถ่ายทำสารคดีจนเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาจะช่วยเหลือมันและทำให้มันกลับไปรวมฝูงของมันอีกครั้ง มนุษย์ที่สิ้นหวังหมดหนทางจนถึงทางตันอาจเลือกหนทางสุดท้ายด้วยการหยุดลมหายใจของตัวเองแต่เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับสุนัขที่เป็นเพื่อนคู่ใจกับมนุษย์มาช้านานคุณคิดว่าสุนัขจะคิดสั้นฆ่าตัวตายได้หรือไม่โอเวอร์ทูนบริดจ์เป็นสะพานข้ามหุบเขาเล็กๆไปยังโอเวอร์ทูนเฮาส์คฤหาสน์หลังใหญ่สไตล์กอธิกในประเทศสกอตแลนด์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ที่มีความสูงประมาณสิบห้าเมตรและมีเรื่องลึกลับเกิดขึ้นที่นี่จนคนท้องถิ่นเรียกสะพานโอเวอร์ทูนว่า The Dog Suicide Bridge เนื่องจากที่นี่มักจะมีสุนัขกระโดดลงไปตายมากที่สุดในโลกสะพานแห่งนี้ได้เกิดเหตุการณ์สยองขึ้นเมื่อเริ่มมีสุนัขมาปีนสะพานและกระโดดลงไปตายโดยไม่ทราบสาเหตุและที่น่าแปลกใจก็คือมันจะกระโดดจากจุดเดียวกันบริเวณกลางสะพานเท่านั้นและสุนัขที่กระโดดทุกตัวจะเป็นพันธุ์จมูกยาวทั้งสิ้นมีการเก็บตัวเลขคร่าวๆตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบมีสุนัขที่กระโดดลงไปตายมากกว่าห้าสิบตัวและอีกราวๆหกร้อยตัวที่กระโดดลงไปแต่ไม่ตายสุนัขตัวที่ตกลงไปแล้วบาดเจ็บก็ยังกระเสือกกระสนปีนขึ้นมาเพื่อจะกระโดดลงไปอีกครั้งเรื่องราวอันน่าแปลกใจชวนสยดสยองนี้ยังไม่สามารถหาคำตอบที่กระจ่างชัดเจนได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดกันแน่จนกระทั่งทางการต้องนำป้ายมาติดเพื่อเตือนให้เจ้าของสุนัขระมัดระวังสุนัขของตัวเองให้ดีเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักพฤติกรรมสัตว์ได้มาวิเคราะห์ที่แห่งนี้แล้วพบว่ามีความเป็นไปได้สูงที่บริเวณแห่งนี้จะมีสิ่งเร้าที่กระตุ้นให้สุนัขกระโดดลงไปซึ่งโดยส่วนมากตัวกระรอกหนูและตัวมิงจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีที่จะเบี่ยงเบนความสนใจสุนัขและทำให้สุนัขที่เดินผ่านบริเวณนี้ตัดสินใจกระโดดลงไปหาเป้าหมายอีกทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมสัตว์ในปีคศสองพันสิบสี่นักจิตวิทยาด้านสุนัขเดวิดแซนได้ตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่าเพราะใบไม้จากยอดต้นไม้ที่มาจากด้านล่างนั้นสูงขึ้นมาเกือบเสมอสะพานอาจจะเป็นการหลอกสายตาสุนัขว่าพื้นตรงบริเวณสะพานกับด้านนอกสะพานนั้นมีระดับพื้นที่เท่ากันพอสุนัขได้กลิ่นของตัวมิง สุนัขเลยไม่ลังเลที่จะกระโดดข้ามไปหาเป้าหมายและเป็นสาเหตุที่ทำให้สุนัขต้องจบชีวิตที่สะพานแห่งนี้แต่ไม่ว่าด้วยความลึกลับหรืออะไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ต่างไม่เชื่อว่าสุนัขจงใจปลิดชีวิตตัวเองในที่แห่งนี้เพราะเรื่องลี้ลับและพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มากมายมาหักล้างแต่หากจะอ้างถึงปัจจัยอื่นๆตามหลักวิทยาศาสตร์ว่ามาจากกลิ่นของสัตว์ที่ดึงดูดสุนัขให้กระโดดลงไปตายแล้วเหตุใดเรื่องราวนี้จึงเกิดกับสะพานนี้เพียงแห่งเดียวในสกอตแลนด์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ว่าเพราะเหตุใดสะพานแห่งนี้ถึงมีสุนัขมากระโดดสะพานตายมากมายถึงขนาดนี้